สวัสดีปีใหม่นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็ขึ้นปีใหม่แล้วเนาะ ก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนำพาเข้ามาในชีวิต และครอบครัวของสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ก็ลองมาดูเริ่มต้นใหม่ครับ สูตร สิบล่างนะครับ สูตรสิบล่างนะครับ ก็ลองมา ลุ้นกันอีกนะครับ ปีใหม่นี้นะครับ ปีหกเจ็ดใช่ไหมครับ ก็ลองมาลุ้นสูตรสิบล่างกันต่อนะครับ ลองมาดูสูตรสิบล่างกันครับ สูตรสิบล่างงวดที่ผ่านมางวดที่สามสิบ ธันวาคมหกที่ผ่านมานะครับ ก็ มาเข้าอยู่ที่เลขแปดนะครับ พอดีผมจะเอาสองสูตรนี้มา ประกบ ทำเป็น ชุดนะครับ เป็นสิบสองชุดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เอาสูตรที่เข้ามาก่อนนะครับ สูตรที่เข้ามา มาประกบคู่กับสูตรนี้นะครับ หน่วยล่างสี่ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาเขาก็เข้าเลขเก้านะครับนะครับ เข้าเลขเก้า ที่ผ่านมาสองตัวเลยนะครับ ผมก็จะมาทำ สูตรปีหกเจ็ดให้ลุ้นมาให้ชมกันนะครับ ก็สองสูตรนี้ก็ ประกบคู่แล้วก็จะได้อยู่ประมาณสิบสองชุดตรงนะครับ ก็ลองมาดูครับ สูตรนี้ ก็งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ ออกอะไรนะครับ ออก แปดเก้าใช่ไหมครับ ออกแปดเก้าก็ งวดวันที่สามสิบ แปดเก้า ก็มาติดอยู่ที่เลขแปดนะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลขแปดกันนะครับ ครับ ก็ผ่านนะครับงวดนี้ แล้ว งวดที่สิบเอ็ดนะครับ งวดนี้นะครับ งวดที่สิบเอ็ดนะครับ ว่าจะได้เลขตัวไหนกันนะครับ ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ ใช้ตำแหน่งนี้นะครับ หลักพันนะครับ หลักพันบวกกันสามครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ สามห้าสิบห้า สิบห้าบวกหกก็ได้ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ใช้เลขหนึ่งมาเป็น ตัวเด่นตัวแรกนะครับ ใช้เลขหนึ่งมาเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ ก็จะได้ หนึ่งนะครับ แล้วก็บวกสี่คงที่นะครับ หนึ่งบวกสี่ก็จะได้ห้านะครับ ห้าบวกสองคงที่ก็จะได้เจ็ดนะครับ งวดนี้ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ หลักสิบล่างนะครับ ก็จะได้ หนึ่งห้าเจ็ดนะครับหนึ่งห้าเจ็ดใช่ไหมครับได้หนึ่งห้าเจ็ดนะครับหลักสิบนะครับ งวดที่ผ่านมาเขาก็เข้าอยู่ที่เลขแปดนะครับแล้วก็หลักหน่วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาวางไว้ ล่างสิบสองชุดตรงนี้ให้นะครับมาให้ลุ้นกันนะครับว่างวดวันที่สิบเจ็ดนี้จะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่า พอดีปีสองห้าหกเจ็ดนี่ครับ เริ่มคลิปแรก ของช่องนี้นะครับ ก็คาดหวังว่าน่าจะมีโอกาสนะครับ ก็ลองมาดูหลักหน่วยกันครับมาดูหลักหน่วยกันนะครับ หลักหน่วยก็จะใช้ ก็จะใช้สูตรนี้นะครับสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับเอาสูตรที่เข้าจริง มาให้ลุ้นมาให้ เป็นแนวทางกันก่อนนะครับ ก็ งวดที่ผ่านมาก็เข้า เข้าเลขเก้านะครับเป็นหลักหน่วยนะครับสองตัวล่างรัฐบาลก็ออกอะไรนะครับแปดเก้าใช่ไหมครับแปดเก้านะครับ ก็งวดที่ผ่านมามาสองตัวเลยนะครับมาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับ ก็เข้ามาสองตัวเลยนะครับ นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับงวดที่สามสิบธันวาคมหกนี้นะครับ ก็ผมก็จะมาประกบคู่ให้นะครับก็จะวางไว้ตรงนี้ให้เลยนะครับวาง ก็จะ เอาหลักสิบมาวางไว้ให้ก่อนนะครับหลักสิบนะครับ หลักสิบก็เป็นสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะครับสูตรที่เข้าจริงนะครับ ก็ หนึ่งห้าเจ็ดนะครับก็หนึ่งห้าเจ็ด ห้าเจ็ด แล้วก็ หลักหน่วยก็จะใช้สูตรนี้นะครับเห็นไหมครับ สูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาเขาเขาก็เข้านะครับ ก็สูตรนี้ก็ใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ก็จะใช้ นะครับ แปดกับเก้าบวกกันแล้วก็ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ด บวกสามคงที่นะครับก็จะได้ยี่สิบใช่ไหมครับ ก็จะใช้ เลขศูนย์เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับนับให้ได้สี่หลักนะครับ ก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับ วันที่อะไรนะครับสิบเจ็ดนะครับ เจ็ดเดือนหนึ่งนะครับหกเจ็ดนะครับ ก็เป็นงวดแรกนะครับผมจะ เอาคลิป สิบสองชุดตรงมาให้ลุ้นมาให้ชมกันครับหลักหน่วยก็จะได้ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ ผมก็จะมาประกบคู่ให้ เอฟ ซี มา ได้ลุ้นได้ชมกันนะครับ ก็ได้สิบสองชุดนะครับ สิบสองชุด ทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้อยู่ประมาณสิบสองชุดนะครับ เดี๋ยวผมประกบคู่ให้ชมมาให้ลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่าปีหกเจ็ดนะครับ ปีนี้นะครับ ปีหกเจ็ด ก่อนอื่นก็มา ฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือน วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็เราเอามาให้เป็นแนวทางนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับ ก็ลองมาลุ้นดูนะครับว่า จะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ผมก็จะมาประกบคู่ให้เลยเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณสิบสองชุดนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณสิบสองชุดนะครับ ก็จะมี หนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็มีหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งสาม นะครับ แล้วก็ห้า ศูนย์ ก็ห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าสองนะครับ แล้วก็ห้าสาม แล้วก็มี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสอง เจ็ดสาม ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชม มีอยู่ประมาณนี้นะครับ หลักสิบ หลักหน่วยนะครับสิบหน่วยนะครับ สิบ ก็ ประกบคู่แล้วก็จะได้ประมาณสิบสองชุดตรงนะครับ ปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ เริ่มเป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผม เอามาให้ลุ้นมาให้ชมกันนะครับ เป็นคลิปแรก ของปีหกเจ็ดนะครับ ก็จะเอาสูตรที่เข้าจริงนะครับ เข้าจริง ออกจริงนะครับงวดที่ผ่านมาก็ออกอยู่ที่แปดเก้าใช่ไหมครับเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับ แล้วก็สูตรนี้ก็ ยังไม่หลุดเลยนะครับหลักหน่วยล่างนะครับ ยังไม่หลุดนะครับ งวดนี้ก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับงวดที่ผ่านมา ได้หก เจ็ด แปด เก้านะครับก็ออกแปด เก้ามาสองตัวเลยแล้วงวดนี้ก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับผมก็เอามาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ก็จะมา สิบสองชุดตรงนะครับล่างนะครับสิบสองชุดตรงก็ลองมาลุ้นดูนะครับว่าปีหกเจ็ดนี้จะมีโอกาส เดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ก็ เหมือนเดิมครับฝากเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับและฝาก กดติดตามมาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ได้เข้ามา ชมใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ ลองมาลุ้นด้วยกันนะครับวันที่สิบเจ็ด ศูนย์หนึ่งนี้สองห้าหกเจ็ดนะครับเป็นคลิปแรกของช่องนี้นะครับ ก็คลิปหน้ามา เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวใกล้วันเวลาผมก็จะหาตัวเด่นมาตัดให้นะครับให้เหลือน้อยชุดนะครับผมก็จะมาสรุปให้นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ